โยว่าไงวัยรุ่นเมื่อนี้จัดยกสูงให้ เอฟ ซี นะครับรีวิวเตะบักเตี้ยเลี้ยพื้นหลายเมื่อนี้จัดยีราฟซิ่งกันหน่อยครับพี่น้องวัยรุ่นนะชมนะ All New D-Max เครื่อง สองพันห้า Z VGS Turbo ยกสูงออกรถศูนย์บาทถึกๆงวด เก้าพัน บาทตลอดสัญญาครับพี่น้องไปนะโอ้โหดำดุด้วยดำดุด้วยสายหล่อเหลาเอากันล้อที่สามเจ็ดยางไล่ไฟครับพี่น้องนะแต่ว่าล้อคือยางไม่ได้แต่ว่าล้อลุยขี้ตมมากครับพี่น้องนะลุยขี้ตมมากสักแก้วฝนตกบ้านเจ้าตกบ่นะหู้ยว่าขี้ตม <laughs> นะขี้ตมก็คือโคลนนั่นเอง <laughs> อาพวงมาลัยนาดีหัวเกียร์นาจุงนาจอเบาะแต่งอีกหนึ่งโค้ไม่แสนกว่าโลออกรถศูนย์บาทงวด เก้าพัน บาทตลอดสัญญาจากพี่น้องนะยีราฟซิ่งหล่อๆฟรีดาวฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียวไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว โอ้โหเสียงหวานเจี๊ยบ เครื่องเดิมๆท่อซิ่งซิ่งเสียงหวานเจี๊ยบผู้ใดที่ว่ามักแบบว่าไอ้เอาแต่งบ่หลายปานไหนเอาพ่อดีๆนะคันนี้ตอบโจทย์ครับพี่น้องนะฟรีดาวฟรีจองเหนืออีสานกลางใต้พี่น้องบ่ต้องมาบริการเฮ็ดสัญญาฮอดหัวหันใดบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวรับจบที่ศูนย์บาทอุ้ยเบาะเอ๊ะเบาะขึ้นนิ่มดีเท่าวะเดิมๆครับเม็ดองเม็ดอักนะหัวนุ่งหัวน็อตเดิมเบิดครับรับประกันครับแล้วคันนี้เป็นรถบ้านนะบ่มีการชนหนักพี่ความจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขคัสซี่ตัดต่อเลขตัวถังแจ้งเปลี่ยนสีแจ้งเปลี่ยนเล่มรับประกันโครงสร้างของรถเดิมรับประกันตัวเครื่องของรถเดิมนะไฟหนาละอองน้ำเขาน้อยนึงเดี๋ยวจัดการให้อะไรไม่ดีเดี๋ยวบอกรถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ล้างรีวิวให้ เอฟ ซี ก่อนเพราะว่ามันสวยจัดต้องรีบจองครับพี่น้องนะโอ้โหเครื่องเดิมๆอันนี้ตกแต่งสวยงามนะพวกฝาพวกอะไรตกแต่งสวยงามแต่ว่าเครื่องเดิมนะจ๊ะรถคันหน้าเดิมๆไม่เฉียวไม่ชนไม่ตำนะจ๊ะฝาโปร่งเดิมๆนะครับไม่ถอดนะครับโอ้โหถูกๆงวดแค่ เก้าพัน เองได้ยกสูงด้วยยีราฟซิ่งด้วยครับพี่น้องนะ สองพันห้า Z ยก สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับรถศูนย์บาท เก้าพันห้า ตลอดสัญญาแคปหน้าจอยเสมรอเอาส่วนลดไป สองหมื่น บาทเหลือ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหถูกจัด พิมพ์คำว่างามพิมพ์คำเพิ่งครับพี่น้องวัยรุ่นแก้วบอจองบอครับพี่น้องวัยรุ่นแก้ว